นานมาแล้ว ณ บ้านผู้มั่งคั่งหลังหนึ่ง มีลูกสาวสวยมาก เธอมีชื่อว่าชบาไพร เธอสวยที่สุดในหมู่บ้าน และเป็นแก้วตาดวงใจของบิดา และผู้คนในหมู่บ้านก็รักเธอและเอ็นดูเธอมากเช่นกัน วันหนึ่ง ขณะที่ชบาไพรกำลังเดินเล่นในสวนหลังบ้าน จู่ๆก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พ่อของเธอวิตกกังวลเป็นอย่างมาก เป็นห่วงลูกสาวที่จู่ๆก็หายตัวไป จึงสั่งให้บ่าวไพร่ออกตามหาไปทั่วเมือง จากวันกลายเป็นสัปดาห์ กลายเป็นเดือน แต่ก็ยังไร้วี่แววของชบาไพร ผู้เป็นพ่อเสียใจอย่างมาก และคิดว่าจะต้องมีสักวิธีที่จะต้องหาตัวลูกสาวให้พบจงได้ จึงสั่งให้คนไปปิดประกาศทั่วเมือง หากผู้ใดสามารถนำลูกสาวสุดที่รักกลับมาได้อย่างปลอดภัย ตนก็ยินดีจะยกบุตรสาวให้แต่งงานด้วย ผู้คนมากมายจากทั่วสารทิศ ต่างก็ออกมาด้วยความหวังว่าจะได้รับความโปรดปรานจากเศรษฐีผู้มั่งมี เพราะหวังว่าจะตกถังข้าวสาร หนึ่งในนั้นก็มีอดีตนายทหารคนหนึ่ง เขาตั้งใจแน่วแน่ และมั่นใจว่าจะตามหาหญิงสาวได้ที่ไหน เขาจึงออกเดินทางเพื่อตามหาเธอ โดยตั้งใจว่าจะพาเธอกลับสู่อ้อมอกของพ่อได้อย่างแน่นอน ขณะที่เขาเดินทางไปยังหุบเขาแห่งหนึ่ง เขาก็พบกับความท้าทายและอุปสรรคมากมาย แต่ชายหนุ่มก็อดทนและมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย แล้วเขาก็เข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง โดยแวะดื่มน้ำชาที่ร้านน้ำชาริมทาง เจ้าของร้านซึ่งเป็นหญิงชรา เห็นว่าเขามาจากต่างถิ่น จึงได้เอ่ยถามอย่างเป็นกันเอง พ่อหนุ่ม จะไปไหนหรือ คงมาจากต่างถิ่นนะสิ ยายถึงไม่คุ้นหน้าเลย ขอรับท่านยาย ข้ามาจากต่างถิ่น เพื่อออกตามหาหญิงสาวคนหนึ่ง นางหายตัวไปจากหมู่บ้าน ชายหนุ่มผู้กล้าตอบ ซึ่งในขณะนั้นก็มีลูกค้าหลายคนมานั่งดื่มน้ำชาเช่นกัน เมื่อได้ยินสหายคนนี้ เอ่ยถึงหญิงสาวที่หายตัวไป เขาก็นึกขึ้นได้ว่า เมื่อไม่นานมานั้น เขาก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง มากับชายหลายคน เธอดูหวาดหวั่นเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง เขาได้บอกเล่าให้ชายต่างถิ่นได้ฟัง ชายหนุ่มคิดว่าน่าจะเป็นชบาไพรอย่างแน่นอน เพราะตามที่เขารู้มา เธอสวยสะดุดตาต่างจากหญิงใด ชายหนุ่มผู้กล้าคนนี้จึงขอบคุณชายผู้นั้นและออกเดินทางไปยังภูเขาลูกหนึ่ง ที่ว่ากันว่าเป็นที่แหล่งซ่องสุมของกลุ่มโจรป่าที่มักออกปล้นสะดม และชิงตัวหญิงสาวไปทำพิธีบูชายัญ ระหว่างทางเขาก็พบกับอุปสรรคมากมาย แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ในที่สุด หลังจากการเดินทางอันยาวนานหลายวัน เขาก็มาถึงที่ซ่อนตัวของพวกโจร ซึ่งเป็นหุบเขาสูงชันและซับซ้อนมาก ชายหนุ่มต้องก้าวเดินอย่างระมัดระวัง แต่เสียงฝีเท้าของเขาทำให้ฝูงนกแตกตื่น ทำให้กลุ่มโจรรู้ตัวว่ากำลังมีคนบุกรุกเข้ามายังเขตของพวกมัน จึงพาการเตรียมอาวุธไว้พร้อม แล้วก็เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือด เสียงดาบฟาดฟันกันอย่างระงมไปทั่วผืนป่า ชบาไพรทั้งตกใจและกลัว ยกมือขึ้นมาอุดหู นั่งตัวสั่นเทา ชายหนุ่มเห็นเธอทำท่าจะวิ่งหนี จึงตะโกนออกไปดังๆว่า ชบาไพร ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว อย่ากลัวไปเลย เมื่อได้ยินดังนั้น เธอก็หยุดอยู่กับที่ ผู้ชายคนนี้คือใครกัน ทำไมรู้จักชื่อเธอด้วย แต่ในเมื่อเขารู้จักชื่อเธอ เขาก็น่าจะมาช่วยเธอจริงๆ หญิงสาวจึงวิ่งไปหลบที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง เพื่อรอการต่อสู้นั้นจบลง ชายหนุ่มผู้กล้าใช้เวลาต่อสู้กับกลุ่มโจรป่าอยู่ครู่ใหญ่ แล้วหัวหน้าของพวกมันก็พลาดพลั้งเสียที ถูกชายหนุ่มผู้กล้านั้นใช้ดาบยาวจี้ไปที่คอหอย จนยอมยกธงขาวและพากันหนีไปในที่สุด จากนั้นชายผู้กล้าคนนี้ก็ได้นำตัวชบาไพรกลับไปยังหมู่บ้าน เขาทั้งสองใช้เวลาในการเดินทางอยู่หลายวัน และเมื่อเข้าเขตหมู่บ้าน ทั้งสองก็ต้องแปลกใจ เมื่อพบว่าคนในหมู่บ้านต่างก็สาละวนอยู่กับการเตรียมงานอะไรบางอย่าง ดูเหมือนจะเป็นงานมงคลเสียด้วย ทั้งการประดับประดาดอกไม้ ต้นไม้ ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างสวยงาม ทั้งที่ลูกสาวของบ้านกำลังอยู่ในอันตรายและไม่รู้ชะตากรรม หญิงสาวกระโดดลงจากหลังม้า มองดูบ่าวไพร่ที่กำลังจัดเตรียมงานราวกับว่าที่บ้านหลังนี้จะมีงานมงคล เมื่อเธอเดินเข้าไปสอบถาม บ่าวไพร่เหล่านั้นก็ส่ายหน้า เนื่องจากบิดาของเธอไม่ให้พูด เพราะอยากจะเซอร์ไพรส์ลูกสาว ไม่นานพ่อของเธอก็เดินยิ้มร่าออกมาจากบ้าน อ้าแขนสวมกอดลูกสาวด้วยความคิดถึง พร้อมเอ่ยด้วยความยินดีว่า เป็นไง ลูกสาวพ่อ ในที่สุด พ่อก็หาลูกเขยได้สำเร็จ ลูกเขย ชาบาไพรทำหน้าสงสัย เอาก็นี่ไง ลูกเขยของพ่อ ชายผู้กล้าหาญคนนี้ไงล่ะ ลูกสาวยิ่งทำหน้างุนงง พ่อเพิ่งเจอเขาครั้งแรก จะมาบอกว่าเป็นลูกเขย ไม่เร็วไปหน่อยเหรอจ๊ะ ไม่หรอก คนแบบนี้แหละ ที่พ่อต้องการ ให้มาปกป้องลูกสาวของพ่อน่ะ พูดแล้ว เขาก็เข้าไปตบไหล่ชายหนุ่มเบาๆ พร้อมกับหัวเราะชอบใจ ชบาไพรจึงถามถึงการเตรียมงาน ว่าใครจะแต่งงาน ได้รับคำตอบว่า งานแต่งของเธอกับชายหนุ่มที่ช่วยเธอออกมาได้สำเร็จ ชบาไพรแปลกใจ การเตรียมงานถูกจัดขึ้นตั้งแต่ทั้งสองเดินทางมายังไม่ถึง แสดงว่าบิดาของเธอรู้ว่าเธอต้องปลอดภัยกลับมา และบิดาของเธอรู้ได้อย่างไงเล่า หญิงสาวนั่งคิดทบทวนอยู่ในห้องตามลำพัง โดยมีสาวใช้คนสนิทนั่งอยู่ข้างๆ ในคืนนั้น ที่บ้านหลังใหญ่มีการจัดเลี้ยงต้อนรับลูกเขยและลูกสาวไปพร้อมๆกัน ซึ่งอีกไม่นานเขาก็จะกลายเป็นลูกเขยของบ้านหลังนี้ ทุกคนในบ้านและบ้านใกล้เคียง ต่างก็อิ่มหนำสำราญ ก่อนจะให้เขาไปพักผ่อนที่บ้านพักรับรองหลังหนึ่ง และบอกให้เขาพักผ่อนให้สบาย อีกสองวันจะมีการแต่งงานขึ้น ในคืนที่สองที่ชายหนุ่มผู้กล้ากำลังนอนหลับพักผ่อน เขาก็ถูกโปะยาสลบจนหมดสติ จากคนลึกลับที่สวมชุดดำแอบลักลอบเข้ามา ร่างที่หมดสติถูกนำตัวไปทิ้งไว้ในที่ลับตาคน จนเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้ฤกษ์งามยามดี เจ้าสาวที่เพิ่งรู้จักกับเจ้าบ่าวก็ยอมแต่งด้วยความยินดี เธอชอบที่เขาเป็นคนสุภาพ พูดจาไพเราะ และให้เกียรติเธอตลอดเวลา และชายผู้นี้จะต้องเป็นสามีที่ดีในอนาคตของเธออย่างแน่นอน เจ้าสาวในชุดไทยประยุกต์สวยงาม แอบยิ้มอย่างชื่นชมเจ้าบ่าวของเธอ และเมื่อมองดูเวลา ก็จวนจะได้เวลาแล้ว ทำไมเจ้าบ่าวถึงยังไม่มาเสียที ชบาไพรจึงสั่งให้บ่าวไพร่ไปดูเจ้าบ่าวที่บ้านพัก แต่ไม่ทันที่บ่าวคนนั้นจะก้าวออกจากเรือน เจ้าบ่าวก็เดินเข้ามา ใบหน้ายิ้มแย้มดูมีความสุข และทำท่าจะเดินตรงเข้ามาสวมกอดเจ้าสาว แต่บ่าวคนสนิทขยับเข้ามาขวางเอาไว้ได้ทันท่วงที จนเจ้าบ่าวเกิดอาการไม่พอใจ ต่อว่าบ่าวคนนั้นในทันที เอ๊ะ นี่เจ้าจะมาขวางข้าทำไมฮะ ข้าเป็นเจ้าบ่าว จะกอดเจ้าสาวบ้าง จะเป็นไร ไม่ได้เจ้าค่ะ ท่านทั้งสองยังไม่ได้เข้าพิธีกัน จะจับเนื้อต้องตัวกันไม่ได้เจ้าค่ะ บ่าวคนนั้นตอบอย่างฉะฉาน ชายหนุ่มที่อยู่ในชุดเจ้าบ่าวมองตาขวางอย่างไม่พอใจ ก่อนจะเดินเข้าไปในงาน ด้วยท่าทีไม่สบอารมณ์ ชบาไพรแปลกใจในท่าทีว่าที่สามีที่เปลี่ยนไปมาก จากหน้ามือเป็นหลังมือ เธอไม่เคยเห็นเจ้าบ่าวแสดงกิริยาแบบนั้นมาก่อน แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เดินเข้าไปในงานตามปกติ เมื่องานเริ่มขึ้น ทุกคนที่มาร่วมงาน ต่างก็โห่ร้องแสดงความยินดี บอกว่าทั้งคู่เหมาะสมกันมาก เจ้าสาวสวย เจ้าบ่าวหล่อ อย่างกับกิ่งทองใบหยก ทำให้บิดาปลื้มจนน้ำตาไหล ที่เห็นลูกสาวคนเดียวเป็นฝั่งเป็นฝา ผู้คนต่างก็อิจฉาในความหล่อเหลาของว่าที่สามีของชบาไพร และในคืนนี้ก็เป็นคืนส่งตัวที่ทั้งสองได้นอนห้องเดียวกันอย่างเป็นทางการ คืนนี้นี่เองที่ชบาไพรรู้สึกผิดสังเกต ว่าเหตุใดสามีจึงดูลุกลี้ลุกลน จ้องจะเข้ามาหาเธออยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาดูเรียบร้อย ไม่รีบร้อน สุขุมและนุ่มนวล แต่มาบัดนี้ทำไมถึงดูเปลี่ยนไปมาก ชบาไพรรู้สึกไม่สบายใจจึงบอกให้สามีไปนอนอีกมุมหนึ่งของห้อง ทำให้เขายิ่งไม่พอใจหนัก และพูดด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวว่า เราแต่งงานกันแล้วนะชบาไพร เจ้าก็จะต้องเป็นของข้า ทำแบบนี้เท่ากับไม่ให้เกียรติข้านะ มานี่เลย เจ้าต้องเป็นของข้าคืนนี้ ชายผู้หื่นกระหายตรงหน้า ดึงร่างบางของเธอเข้ามาสวมกอดอย่างแรง ราวกับไม่เคยพบหญิงใดมาก่อน ทำให้ชบาไพรหวาดกลัวมาก อีกทั้งกลิ่นกายของชายผู้นี้กลับไม่ใช่กลิ่นกายของชายกล้าหาญผู้นั้น เธอจำกลิ่นกายของเขาได้ เมื่อตั้งสติได้ เธอจึงตะโกนเรียกบ่าวหน้าห้องให้เข้ามา และบอกให้นำตัวเจ้าบ่าวหมาดๆไปขังไว้อีกห้องหนึ่ง เพื่อสงบสติอารมณ์ ก่อนที่บ่าวซึ่งเป็นหญิง จะรีบวิ่งเข้ามาหานายหญิงของเธอ ที่นั่งคุดคู้ตัวสั่นด้วยความตกใจ หวนคิดถึงชายผู้กล้าคนนั้น เขามีกลิ่นกายหอม ไม่สาบเหมือนชายผู้นี้ หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ เธอรำพึงรำพันออกมา บ่าวคนสนิทเอ่ยถามเธอ เธอก็ไม่ตอบ เอาแต่คิดทบทวนว่าจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับชายผู้นั้นอย่างแน่นอน แต่ระหว่างที่เธอใช้ความคิดอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องให้ช่วย ดังแผ่วเบาปานจะขาดใจ ดังมาจากหน้าต่างห้องหญิงสาว เธอจึงรีบชะโงกลงไปดู แล้วเธอก็ต้องตกตะลึง เมื่อพบว่ามีชายคนหนึ่ง ใบหน้าเละ เหมือนถูกถลกหนังหน้าออกไป มีเลือดไหลซิบตลอดเวลา เธอกลัวมากจึงเรียกบ่าวคนสนิทไปช่วยดูว่าเขาผู้นั้นเป็นใครและต้องการอะไรกันแน่ บ่าวรับใช้จึงได้ไต่ถามเขา เขาก็พูดได้นิดหน่อยแล้วก็สลบไป ชบาไพรที่นั่งอยู่ข้างเตียง รู้สึกได้กลิ่นที่คุ้นเคย กลิ่นนั้นคือกลิ่นของชายผู้กล้าที่จะมาเป็นเจ้าบ่าวของเธอ หญิงสาวรีบบอกให้บ่าวที่เป็นชายนำตัวเขาขึ้นมาในห้อง และสั่งปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แล้วเธอก็ได้รู้ว่าชายผู้นี้ก็คือว่าที่เจ้าบ่าวตัวจริงของเธอนั่นเอง ชบาไพรได้สั่งให้หมอมารักษาแบบลับๆไม่ให้ใครรู้ แม้แต่บิดาของเธอ จนอาการเขาดีขึ้นตามลำดับ ใบหน้าที่ถูกถลกหนังออกไปก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ โดยมีชบาไพรคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ใครทำกับท่านเช่นนี้ บอกข้าได้ไหม ข้าไม่รู้จริงๆ มันมาตอนที่ข้าหลับไม่รู้ตัว ข้าต้องจับตัวมันมาให้ได้ ฮึ ชบาไพรพูดขึ้น พร้อมกำหมัดแน่นทุบลงบนโต๊ะอย่างแรง จนบ่าวไพรสะดุ้ง ชายผู้กล้าว่าที่สามีของเธอได้พักรักษาตัวเกือบหายดี ระหว่างนี้หญิงสาวก็ทำตัวตามปกติ แต่มีอย่างหนึ่งที่เธอขอสามีเธอไว้ คือจะยังไม่ร่วมหอกับเขา จนกว่าเธอจะพร้อม สามีไม่พอใจ แต่ก็ต้องยอม เพราะไม่มีทางเลือก แม้ในใจจะโกรธเคืองก็ตาม จนหลายสัปดาห์ต่อมา อาการของว่าที่สามีของเธอก็ดูดีขึ้น แผลก็เริ่มหายดี มีเค้าหน้าเดิมให้เห็นบ้างแล้ว และเริ่มพูดได้ดีขึ้นตามลำดับ ชาบาไพรจึงตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปบอกกับบิดา เมื่อพ่อของเธอรู้เรื่องก็โกรธมาก อยากจะไปตัดหัวชายที่แอบอ้างคนนั้นเสีย แต่ลูกสาวห้ามเอาไว้ บอกว่าให้รออีกหน่อย ขอให้ว่าที่สามีของเธอหายดีเป็นปกติเสียก่อน ซึ่งพ่อก็ยอมทำตามนั้น และเมื่อว่าที่สามีหายดีเป็นปกติแล้ว ใบหน้ากลับมาเหมือนเดิม และกลับมาพูดได้ ด้วยยาถอนพิษของหมอหลวง ชบาไพรก็พร้อมจะเปิดตัวว่าที่สามีตัวจริง ในขณะที่สามีตัวปลอมกำลังอาละวาดอยู่ในห้องนอน เนื่องจากโกรธที่ภรรยาไม่ให้นอนด้วย ชบาไพรจึงสั่งให้บ่าวไพรจับตัวสามีตัวปลอมไปล่ามโซ่ไว้ที่คอกม้า เขาตกใจมากที่รู้ว่าทุกคนรู้ความจริงว่าตนคือตัวปลอม เศรษฐีผู้เป็นเจ้าของบ้านเดินเข้ามาพร้อมกับชบาไพรและบ่าวไพร่ในบ้าน ตะคอกเสียงใส่ชายตัวปลอมดังๆว่า เจ้าคือใคร แล้วทำไมต้องปลอมตัวเป็นลูกเขยของข้าด้วย แถมยังทำร้ายเขาปางตาย วันนี้เจ้าไม่รอดแน่ ชายตัวปลอมไม่ยอมรับ อ้างว่าตนคือตัวจริง เพราะมั่นใจว่าชายผู้กล้าคนนั้นคงตายไปแล้ว อีกอย่างเขาก็พูดไม่ได้ ในขณะที่ตัวปลอมกำลังโวยวายอยู่นั้น ชายผู้กล้าตัวจริงก็เดินออกมาอย่างสง่างาม ชายตัวปลอมตกใจมาก พร่ำพูดตลอดว่า เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ มันตายแล้วนี่ นี่ไง ลูกเขยตัวจริงของข้า คนนี้ต่างหาก ไม่ใช่เจ้า ชายดังกล่าวถึงกับเข่าทรุด ร่ำไห้ขอชีวิต บอกว่าตนคือบ่าวในบ้าน ที่แอบชอบชบาไพรมานานแต่ไม่มีโอกาส และเมื่อได้โอกาสจึงถลกหนังหน้าของชายผู้กล้าหาญมาใส่หน้าของตน เพื่อหวังว่าจะได้เชยชมชบาไพรสมใจ ที่สุดแล้ว เขาก็ถูกเนรเทศออกจากหมู่บ้าน และห้ามกลับมาเหยียบที่หมู่บ้านนี้อีก ต่อมาก็มีการเลี้ยงฉลองงานแต่งอีกครั้ง คราวนี้ทุกคนชื่นมื่นและมีความสุข เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มีความสุข แม้จะเพิ่งเจอกันได้ไม่นาน แต่ทั้งสองก็เหมือนคู่ชีวิตที่ถูกลิขิตมาแล้ว ตอนนี้นี่เอง บิดาจึงได้เฉลยว่า ทุกอย่างเป็นแผนการหาลูกเขยของตน เพื่อให้ได้ชายที่เหมาะสมและคู่ควรกับลูกสาวที่สุด จึงสร้างสถานการณ์ให้คนมาจับตัวลูกสาวไป ก่อนจะเป่าประกาศหาผู้กล้าหาญและนำตัวลูกสาวกลับมาได้อย่างปลอดภัย และเขาก็ดีใจที่ลูกสาวพอใจกับชายที่พ่อหามาให้ ทั้งลูกสาวและลูกเขยก็ขอบคุณบิดาที่ทำให้ทั้งคู่ได้เจอกันและครองรักกัน พวกเขาสัญญาว่าจะรักกันตราบจนชีวิตจะหาไม่ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ